บอกว่าบี Thai แต่ Thai แต่ Thai I like บี
โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันเต้นยังไงอะ โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันไม่เข้าใจอะ โอ้ยโอ้ยเธอทำอย่างนี้ฉันทำยังไงอะ โอ้
หนุกหนานกันไปดึกๆเดินนี้ก็มาเอ็กซ์ไซส์กันหน่อยครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเจาะข่าวขำยำข่าวรั่วทาง MV5 แห่งนี้นะครับทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนโดยประมาณครับโดยผมสมพงษ์ไกรธีรางกุลหรือโอเลี้ยงพร้อมทั้งคุณนวรัตน์ยุตนันท์ครับมาดำเนินรายการอยู่ที่นี่นะครับแต่วันนี้ คุณนวรัตน์นางเอกสาวตลอดกาลของเราติดภารกิจครับ ผมจึงต้องนำมาดำเนินรายการคนเดียวครับก็ขอบคุณ เอส เอ็ม เอส ทุกข้อความนะที่ส่งมาเป็นกำลังใจส่งมาร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านรายการของเราส่งมาได้ทุกเรื่องนะหรือท่านจะส่งมาทักทายกันเองก็สุดแท้แต่ให้รายการเราเป็นสื่อสารเป็นสื่อกลางให้กับท่านนะส่งมาได้เลยครับที่หมายเลข สี่หกสี่สองสองศูนย์หนึ่ง นะครับหรือจะเป็น เอ็ม เอ็ม เอส หมายเลข สี่หกสี่สองสามหนึ่งหนึ่ง นะประมาณกลางเดือนนี้เห็นคุณจิ๊กบอกว่าจะเดินทางไปต่างประเทศที่ไปอินเตอร์เดียนะฮะไปก็ไม่กี่วันแล้วแต่ว่าเพราะว่าวันเกิดของเธอเธอต้องไปทำบุญยันต่างประเทศเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าใกล้จะถึงวันเกิดของเธอแล้วอ่าจะไปทำบุญที่นี่อาจจะมีอะไรดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับอ่าอ่าเห็นเธอบอกว่าจะเอาใบโพ ต้นอ่าใบจากต้นโพที่ องค์อ่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประสูติตรัสรู้และปรินิพพานที่ต้นโพนะฮะจะนำมานะฮะมาแจกให้ท่านผู้ชมด้วยเห็นคุณจิ๊กบอกอย่างนั้นเพราะว่า อ่าที่อ่าเป็นใบโพใบอะไรจะเอามาง่ายถ้าอย่างอื่นมันจะเยอะมันจะหนักไปจะเอาไป เอาพระศิวะพระกฤษณะพระนารายณ์มาก็ยกไม่ไหวแล้วครับมันเยอะอ่าเอาแค่ใบโพเนี่ยก็เป็นบุญแล้วนะฮะ อ่าเป็นต้นที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้และประสูติตรัสรู้ตรงนั้นนะฮะ อ่าที่ประเทศอินเดียนะและอาจจะมีอะไรอื่นๆอีกนำมาฝากท่านผู้ชมก็คอยติดตามชมนะฮะอ่าก็ไม่มีอะไรมากมายอย่างที่ผมเคยบอกเคยแจกอะไรต่างๆของในรายการนะไม่ว่าที่เรานำมาจะเป็นปฏิทินเป็นซีดีเอยอะไรเอยที่เราแจกไปเนี่ยเพียงแต่ท่านได้ส่ง เอส เอส มาเราก็จะส่งกลับให้ท่านเพราะว่าทุกท่านที่ส่ง เอส เอส มาก็จะมีเบอร์โทรศัพท์อยู่แล้วเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายรายการของเราก็จะติดต่อกลับไปส่งให้ท่านฟรีนะฮะอย่าลืมนะครับอ่าเราส่งมากันเยอะๆส่งมาเรื่อยๆคอยติดตามดูก็แล้วกันว่าเธอจะมีอะไรดีๆมาฝากแต่ตอนนี้วันนี้เธอติดภารกิจยังไม่ได้เดินทางไปอินเดียแล้วครับ อ้าวช่วงนี้ครับเป็นช่วงคลิปขำๆนะฮะข่าวขำๆนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมมาทั้งขำมากทั้งขำน้อยไม่รู้ว่ากันไปเลยครับไปเข้าสู่ในช่วงเจาะข่าวขำ <laughs> เจาะข่าวขำข่าวแรกครับอันนี้เป็นการคลิปแบบขำแบบพื้นๆนะ กระต่ายต้อนแกะอ่ากระต่ายต้อนแกะมันเป็นภาพที่น่ารักไม่มีแต่กระต่ายจะวิ่งหนีเวลาเจอกระต่ายเจอแล้วก็จะวิ่งหนีแต่กระต่ายเนี่ยไปต้อนฝูงแกะครับซึ่ง กระต่ายตัวนี้ไม่ใครจะเชื่อว่าสามารถที่จะเลี้ยงแกะได้ออกไปวิ่งต้อนแกะเออน่ารักดีฮะประหลาดจริงๆไปดูสิครับว่ากระต่ายตัวนี้น่ารักยังไงฮะต้อนแกะแบบไหนครับ
Friday,
ไปไปไล่แกะไปเนี่ยมันยิ่งเข้ามาโอ้ย
it's Rabbit Friday, so every Friday that
นี่ ข่อยเป็นกระต่ายเด้อข่อยบ่แม่นหมาเด้อเดี๋ยวข่อยจะไปเลี้ยงแกะเนี่ย
comes along,
อื
I get up early and sing this little song.
ม อ่าแกเอาไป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 ทำไมเข้าคอกเข้าคอก
Run,
ที่ไปใส่นะพวกเจ้าน่ะไปทำไมไป
run,
อ่าโอ้ย ไปได้ไปได้ถ้าบ่ไปเนี่ยข่อยดีดเจ้าเด้ โอ้โหแกะตัวโตห่วยผู้ใดมาไล่เฮาหรอห่วยมันโตหน่อยๆมาหาไล่เฮาตัวนั้นไหมเนาะ โอ้ ไปทำไม นั่น
run,
เออ
run,
อันนี้ที่ต่างประเทศนะเนี่ยเนี่ยเอาเอาเอาตอนไปตอนมาเหยียบขี้แตกนะ <laughs> เออมันก็แปลกดีนะแกะตัวโตๆกว่าไปกลัวกระต่ายเออแต่อย่างว่านะ บางทีต่างประเทศเขาก็ใช้เงี้ยบางทีสุนัขมั่ง อะไรบางทีต้อนแกะเลี้ยงแกะนะฮะอันนี้ก็เป็นคลิปน่ารักน่ารักของสัตว์อย่างกระต่ายเพราะปกติกระต่ายมันจะวิ่งหนี ไม่ไม่พูดง่ายๆว่า คือถ้าไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่ฮะอ่ามันจะกลัวซะมากกว่านะแต่นี่ก็สามารถเลี้ยงแกะได้คลิปที่สองนะฮะประกันกู้ระเบิดแบบแปลกครับ กู้ระเบิดเนี่ยธรรมดาต้องดุมดุมไปเออค่อยๆใส่ชุดแบบป้องกันอย่างดีแล้วก็ค่อยๆเดินแต่นี่กู้ระเบิดคนนี้แปลกฮะ เต้นแดนโชว์ขณะปฏิบัติหน้าที่ซะงั้นนะไม่ให้ใจกล้าจริง ดูก็กู้ระเบิดไปด้วยเต้นไปด้วย ดู <laughs> เออถ้าระเบิดขึ้นมามันจะเป็นไงลองไปดูสิครับว่าเขาเต้น กู้ระเบิดไปด้วยครับไปดูเลย อ่าเนี่ยนะเอาไว้ อันนี้ก็ อันนี้ชุดกู้เก็บเก็บระเบิดนะครับเด้อเนี่ยชุดผมนี่เอาเอิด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 นี่ อะไรเก็บระเบิดได้เลยครับอันนี้ระเบิดอยู่ใส่เนี่ยโอ้ยเต้นไปเต้นมาเหยียบเองขาขาดเลยแล้วค่อย เจ้าเจ้าตึงตึง อืม อ๋อเนี่ย บ่ต้องย่านครับถึงสิเป็นระเบิดกับบ่ต้องย่านผมมีชุดป้องกันอยู่เรียบร้อยเดี๋ยวค่อยจะทำการกู้เก็บระเบิดหน้าบัดนี้ อ่ะไปอืมดูเฮ้ แม่มัวแต่เต้นอยู่งี้ เออเอา เว้นเฮ็ดเฮ็ด เออ โอ้ยแล้วเมื่อไหร่จะเก็บกู้สักทีแล้วระเบิดนั่นแหละระเบิดถามเมื่อไหร่จะมากู้ผมสักทีแล้วครับ เอา เออ พอเต้นไปเต้นมาเหยียบกับระเบิดขาขาดได้ด้วยนะ โชะโชะตึงตึง เอออ่ะคนก็ทำแปลกๆนี้เหมือนกันนะ <laughs> มีอะไรแปลกๆบางทีก็ เออไม่เครียดนะอย่างนี้เขาเรียกว่าไม่เครียด อีกคลิปหนึ่งครับเขาบอกแกล้งคนกับแกล้งคนเวลาคนไปตัดผม ตัดผมตัดไปตัดมาเอ้านิ้วมันขาดหล่นลงมาตกใจสิ โอ้คิดว่ากรรไกรไปตัดใช่ไหมใช่มันขึ้นไกรไปตัดนิ้วขาด โอ้มันเล่นแล้วก็หวาดเสียวครับไปดูนะคนที่มาตัดตกใจบอกไม่เห็นนิ้วกระเด็นครับอ่าไปดูเลย ไง ตัดผมมากันแล้วแต่เย็นนี่กันแล้วเนี่ยสิเก็บเก็บเก็บให้ได้กันแล้ว อืมเอาละค่ะบัดนี้เอากรรไกรตัดอืมเอา เอาละเอาทรงไหนค่ะโอ้ยหัวเจ้าขึ้นมาหมุนมันตัดตัด อืมก็ดีแต่ว่า <laughs> โอ้ยมีแห้งเลยไม่ยิ่งตัดผมใหม่เอ้าอันนิ้ว ตัดแกโอ้ยโดนนิ้วเจ้าของโอ้ยโดนนิ้วคอยนิ้ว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 โอ้ยนิ้วขาดแล้วโอ้ยต่อยกันเนี่ยเอ้ยนี่ยังวะ ตัดผมยังไงคือเสื้อซ่านิ้วขาดหล่นลงพร้อมว้ายนิ้วขาดโอ้ยนิ้วเธอขาดจะบอกว้ายนิ้วเจ้าขาดเจ้าตัดจังไหนนี่นิ้วขาดนี่เฮ้ย โอ้ยตะละตะเลตนตะละโอ้ยมันตัดจังไหนเดี๋ยวนี้มันคือเสื้อซ่าแต่ละนิ้วเจ้าเก็บไปแต่ไม่ไปตัดต่อเด้อ โอ้ยเฮ็ดจังไหนเนาะโอ้หวาดเสียวแต่แท้มันเจ้าบ่เจ็บบ่ปวดครับโอ้ยไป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  โอ้ยซอยให้นี่ค่ะซอยก็นั้นนิ้วขาดโอ้ยเก็บให้ค่อยแน่ เออเอาเอาเอาไปเก็บมาเอาไปต่อไปโรงพยาบาลเด้อเจ้าเอาไปโรงพยาบาลเลยไปต่อนิ้วเด้ออืมเอาเอาไปต่อเด้อไปต่อเด้อโอ้ยเอาเสร็จแล้วมันขาดอยู่เสร็จแล้ว อันบ่มีเลยล่ะค่ะเอาข่อยก็บ่ฮู้น้ำเจ้าโอ้ย ว้าบ้า <laughs> โอ้ยตกใจกันไปแถวแหมช่างตัดผมจะล้อเล่นนะ เออใครเห็นก็ตกใจแต่ว่าเธอร้องอ้างอาการแสดงก็ เรียกว่าอันนี้เขาไปแกล้งแบบได้เนียนมากเลยทีเดียวนะครับทำให้ลูกค้าที่มาตัดผมตกใจได้เหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็นการแกล้งแบบน่ารักน่ารักอีกแบบนึงแต่หวาดเสียวไปหน่อยครับอ้าวทีนี้ไปดูครับคลิปแกล้งแบบรวมมิตรเลยอ่าแบบเอาแต่เต็มจอเยอะๆเลยแกล้งแบบรวมคือ คนเราเวลาดูเพ่งเล็งหน้าจอหน้าคอมเนี่ยนะดูคอมกำลังเล่นๆเนี่ยเกิดเกิดจู่ๆปุ๊บ แล้วคอมมันไฟมันอะไรจู่ๆกำลังเล็งเล็งเล็งอยู่เนี่ยกำลังเล่นอยู่เราไม่ได้เล่นอย่างอื่นเพราะผีโผล่มาปึ้งอย่างเงี้ยมันจะตกใจไหมเขาตกใจแทบช็อกเลยไปดูแล้วกันว่าเขาจะตกใจขนาดไหนฮะ เล่นคอมอยู่ดีผีโผล่เนี่ยมา ว้าย อ้าวมันกำลังว้ายว้ายแมวเอ้ยอย่าง ผีว้ายผี มันมาแต่ใส่ว้าย ว้ายผีมายังไงโอ้โหตกใจบ้า โอ้ย ว้าย ว้ายโอ้ยผีมาแต่ไหนผี ผีมาแต่ไหนข่อยมาได้เอิญจะมาได้ผีนะมาแต่ไหนเอ้ยหนีเถอะแม่
Steady and be really careful.
เออเออเออเอามา ว้าย ว้าย โอ้ขนาดนั้นเลยเรากลัวนะ ผีผม ว้ายว้ายใส่ยานยานยานข่อยยานนี่แม่เออยานยานเออยานบ่เอาบ่เอาเอ้ยยานผี โอ้โหนี่หนักเหมือนกันนะเนี่ยเออเล่นคอมอยู่ดีๆเนี่ยผีโผล่มาเอาแล้วทีนี้งานนี่หนัก ตกใจเลยแล้วเด็กด้วยนะเอาโอ้โห จริงๆเป็นใครใครก็ไม่ใครก็ไม่ตกใจเพราะว่าเราดูอีกเรื่องนึงที่จะจูบผีโผล่มายังไงซึ่งมันคนละนั่นเลยแหละเอออันนี้ก็แกล้งคนได้เนียนแล้วก็ <laughs> สนุกดีเหมือนกันครับอันนี้เป็นการแกล้งแบบสนุกสนานนะฮะ อืมก็ว่ากันไปในคลิปต่างๆนี่เราก็จะนำมาคลิปอะไรที่มันแปลกๆที่มันสนุกสนุกก็นำมาเสนอท่านผู้ชมในรายการของเราเจาะข่าวขำยำข่าวรั่วหรือว่าท่านมีคลิปที่สนุกสนุกฮาๆอะไรที่ท่านไปเจอมาจะแชร์กันก็เชิญนะส่งมาที่รายการของเราได้ติดต่อมาทางรายการของเราได้เลยนะครับก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียวเพื่อจะนำมาแชร์เสนอให้คนอื่นได้ดูกันทั่วกันไป ขอบคุณ เอส เอส นะฮะที่ส่งมายังรายการเจาะข่าวขำยำข่าวรั่วของเรานะครับส่งมาได้ที่หมายเลข สี่หกสี่สองสองศูนย์หนึ่ง หรือจะเป็น เอ็ม เอ็ม เอส หมายเลข สี่หกสี่สองสามหนึ่งหนึ่ง ครับมาร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านรายการของเราได้ในขณะนี้นะครับก็ช่วงนี้เราไปพักกันก่อนกันแล้วกันนะฮะช่วงพรุ่งนี้วันอะไรพรุ่งนี้วันเสาร์วันเสาร์เอากระเป๋าไปใส่กระปุกวันศุกร์เอากระปุกไปใส่กระเป๋าวันเสาร์ดวงชะตาราศีท่านจะเป็นอย่างไรนะฮะก็ดูไว้ประกอบก็เรียกว่าอ่ะดูไว้ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ก็แล้วกันเผื่อไม่ไม่แน่อาจจะเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของแต่ละวันวันเสาร์ดวงชะตาเป็นไงเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพบกันช่วงนี้เราพักสักครู่ครับผมครับ
มันจะเป็นตรงนี้ปล่อยควงตาให้ลีลามันบรรลีสะบัดแขนสะบัดขาสะบัดคอสะบัดเอวโอเย่เป็นหนุ่มสาวหรือว่าเกย์มาเรื่องระบำระบำสักเทเฮเรามันก็ same same เน่อยากดีมีโจรเจอคำถามตอนกันยับโชคเท
โอ้ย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  มันหยุดไม่อยู่จะทำยังไง โอ้ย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  ไหลมันหยดก็ตกลงไป โอ้ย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  ถึงจะเหนื่อยจนแทบขาดใจจังหวัดสามชาปล่อยมา
มาถึงแล้วตรงเนี้ยไม่ต้องบอกหรอกตรงไหน
ข่าวในอินเทอร์เน็ตที่สื่อหลักไม่กล้านำเสนอ
จัดหนักจัดเต็ม
สามแยกปากแมวเวลาใหม่ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีถึงบ่ายโมงวันเสาร์อาทิตย์ทาง เอ็ม วี ไอ News ติดตามชมได้เลยครับ
น้ำท่วม
น้ำท่วมไงกำลังฮิต
กางเกงกำลังชื้นเลยนะ
จักรพรรดิผู้ทรราชหรือมหาราช
ข้าจินซีอ๋องคนนี้ คือผู้สร้างกำแพงเมืองจีน
แม้ว่าพระองค์จะทรงถูกชาวโลกจดจำว่า เป็นจักรพรรดิผู้โหดเหี้ยมหรือเป็นทรราชองค์หนึ่งของโลก แต่ชาวจีนก็ยังคงยกย่องพระองค์ให้เป็นบิดาผู้รวบรวมประเทศจีนให้เป็นปึกแผ่น ฉินซีฮ่องเต้ชุดดั้งเดิมนำเสนอในรูปแบบ วี ซี ดี สี่สิบสอง แผ่น ปกติราคา สามพัน บาท ลดเหลือ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น พิเศษวันนี้แถมภาพยนตร์สอดแทรกสาระดีๆและได้เปิดเผยความลี้ลับของสวรรค์และนรกกับ กำเนิดอรหันต์จี้กงมูลค่า หกร้อยห้าสิบบาทฟรีทันที
โทรสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ ห้า ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด เจ็ด
เทพเจ้าชายซิงเอีย นำพาความสุขความสมหวังสรรสร้างสิ่งดีๆที่มนุษย์ปรารถนา เทพผู้บันดาลโชคประทานลาภยศสรรเสริญแก่มวลมนุษยชาติเทพเจ้าชายซิงเอีย ภาพยนตร์สนุกมีสาระครบชุดพร้อมองค์เทพชายซิงเอียในกล่องมงคลสีแดง ของฝากของขวัญที่ล้ำค่าแด่คนที่คุณรักในปีใหม่มหามงคล เทพเจ้าชายซิงเอีย ทั้งหมดนี้ในราคา สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นแต่เดี๋ยวก่อนวันนี้โชคดีเป็นของคุณแล้วเพราะเราจะมอบส่วนลดให้คุณเหลือเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นย้ำ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นรีบโทรหาเราด่วนตอนนี้ที่
ศูนย์ แปด สี่ ห้า ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด เจ็ด
โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันเต้นยังไงอะ โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันไม่เข้าใจอะ โอ้ยโอ้ยเธอทำอย่างนี้ฉันทำยังไงอะ โอ้
โอ้โห ได้เอ็กซ์ไซส์ตอนดึกๆแล้วไม่ง่วงเลย <laughs> กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับอ้าวไม่เป็นการเสียเวลาเวลาเหลือน้อยเลยไปเข้าสู่ในช่วงนี้เลยมีข่าวรั่วๆนำมาเสนอไปเข้าสู่ในช่วงยำข่าวรั่ว ยำข่าวรั่วในช่วงนี้เราจะเสนอเรื่องเกี่ยวกับร้านอาหารท่านผู้ชมครับเวลาท่านผู้ชมไปทานอาหารสักที่หนึ่งเนี่ยเวลาจะไปหาร้านอาหารดีๆบรรยากาศดีๆแบบโรแมนติกหรือไม่ก็ท่ามกลาง ทิวทัศน์ที่สวยงามหรือบางคนชอบแบบ ในแบบบรรยากาศแบบป่าหรือบางคนชอบแบบชายน้ำบางคนชอบแบบริมแม่น้ำบางคนชอบแบบทะเลแต่ที่นี่มันแปลกครับที่ฟิลิปปินส์เนี่ยนะฮะ ประเทศฟิลิปปินส์เออฟิลิปปินส์เนี่ยนะฮะ ประเทศฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์ไม่ใช่ญี่ปุ่นยุนปี้นะประเทศฟิลิปปินส์นะไม่ใช่ฟิลิปปินส์ ร้านอาหารละอองน้ำตกครับอยู่ในรีสอร์ทที่ชื่อว่าวิลล่าเอสคูเดโรนะ รีสอร์ทที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับซึ่งเป็นร้านที่หลังฉากนี่เป็นน้ำตกอันสวยงามน้ำตกจริงๆเลยนะฮะนี่ดูนะ ที่ไหลลงมาสู่พื้นล่างโดยมีร้านได้สร้างโต๊ะอาหารขึ้นมาจากไม้ไผ่เนี่ยเขาทำเป็นไม้ไผ่นะ ให้เข้ากับบรรยากาศรอบข้างน่าสดชื่นมากแต่ก็เปิดแต่เวลากลางวันนะฮะ กลางคืนไม่เปิดเนี่ยเขาจะทำเป็นไม้ไผ่เลยเนี่ยเอาไปนั่งกินกันมีความสุขไป อ้าวเศษอาหารก็โยนลงทิ้งตรงนั้นแหละ <laughs> ว่ากันไปเนี่ยบางคนชอบแบบนี้นะอันนี้น้ำตกจริงๆนะไม่ไม่ไม่ใช่ของทางร้านสร้างขึ้นมา แต่เขาคงจะได้ลิขสิทธิ์ได้คงจะได้กรรมสิทธิ์ตรงนั้นแหละนะฮะ เออคนก็มาใช้บริการดีเหมือนกันแต่เขาจะเปิดเฉพาะตอนกลางวันนะ เอาโต๊ะไปตั้งกลาง สายน้ำของน้ำตกเลยละอองน้ำตกก็ กระเซ็นกระซ่าขึ้นมาเนี่ยก็มีความสุขดี เวลากินแล้วมันได้บรรยากาศ นั่นนะเออดีเหมือนกันอ้าว ถ้าใครอยากจะได้บรรยากาศนี้ก็ไปที่ฟิลิปปินส์นะฮะ ที่รีสอร์ทวิลล่าเอสคูเดโรนะฮะ ก็ไปถามมาแล้วกันว่าอยู่ตรงไหนนะอำเภออะไรจังหวัดอะไรนะ เพราะผมก็ไม่เคยได้ไปครับอ้าว ไปเข้าสู่ในช่วงพรุ่งนี้เนี่ย พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ครับดวงชะตาราศีคนเกิดวันเสาร์เนี่ยเออแต่บางครั้งก็พอได้เหมือนกันนะ อย่างทำนะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ตรงกับวันของผมมีอยู่วันนึงเออพอตำนายเขียนเรื่องการงานการเงินก็พอเออพอเขามีเขามีเขาอ่ารู้ไว้ใช่ว่าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะอ่าไปดูคำพยากรณ์คนที่เกิดวันเสาร์ฟังไม่ดีจะเป็นเช่นไรเข้าสู่ในช่วงสิรานีฮะ เกิดวันเสาร์พรุ่งนี้เป็นยังไงอ่ะการงานเลยครับการทำงานเป็นทีมยังมีประสิทธิภาพอยู่นะ ความสามารถของเจ้าตายังโดดเด่นเหนือคนอื่นไม่ว่าจะเป็นงานด้านทางด้านอาหารหรืองานด้านประสานงานต่างๆด้านศิลปะต่างๆถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยทีเดียว <laughs> ส่วนด้านการเงินในช่วงนี้มีโอกาสเพิ่มพูนขึ้นมีความเจริญรุ่งเรืองและมีความเป็นอิสระมากขึ้นแต่บางครั้งในเรื่องการใช้จ่ายต้องใช้ความระมัดระวังใจเย็นลงบ้างอย่าใจร้อนอย่าจ่ายเวลาไปกินก็อย่าเพิ่งจ่ายก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนจ่ายก่อนให้คนเขาจ่ายก่อนนะ ความรักเป็นยังไงความรักก็มีโอกาสพบคู่พบคนที่ถูกใจเป็นความรักที่ลงตัวและหวานชื่นผู้ที่แต่งงานแล้วจะมีข่าวดีในเรื่องของการมีบุตร <laughs> คนรักจะนำโชคมาให้เลยทีเดียวผู้ที่คอยจับตาดูให้ดีแฟนจะนำโชคมาให้นะ สำหรับคนเกิดวันเสาร์สีที่เป็นมงคลคือสีเหลืองและสีชมพูนะพี่น้องเด้อ แล้วก็เลขที่เป็นมงคลสำหรับคนเกิดวันเสาร์ก็เอาเลขหก เลขสาม เลขสี่นะสามสามตัวนี้นะเลขหกเลขสามเลขสี่เป็นเลขที่เป็นมงคล ถูกโฉลกกับท่านต้องเกิดวันเสาร์อันนี้ พยากรณ์วันต่อวันหรืออาทิตย์ต่ออาทิตย์นะฮะเฉพาะคนที่เกิดวันนั้นๆเท่านั้นนะขอรับผม ก็สำหรับสำนวนของเราวันนี้จากรายการของเราขอเสนอคำแว่ คำว่า ครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยาก หมายถึงว่าแม้จะอยู่ในที่คับแคบ แต่ก็อยู่ได้สบายเพราะด้วยความสบายใจ แต่ถ้าอึดอัดใจแม้จะกว้างใหญ่โตขนาดไหนก็ไม่สามารถที่จะอยู่ได้เพราะมันอึดอัดใจฉะนั้นจึงเข้าสำนวนไทยที่ว่าคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยากเช่นนั้นแหละจะแรนแพนอืมนี่แหละเขาบอกจะเป็นที่เล็กขนาดไหนแต่ถ้าเราสบายใจเราอยู่ได้ที่ใหญ่ๆเราไม่สบายใจแล้วก็อยู่ไม่ได้มันคือมันคับใจว่างั้นเถอะอ้าวก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับข่าวสารในค่ำคืนนี้ฮะคงจะทำให้ท่านผู้ชมสามารถเก็บไปคิดแล้วนำไปนอนหลับฝันดีนะครับตอนนี้ก็ได้เวลาปิดประตูนอนแล้วล่ะครับปิดไฟด้วยท่านผู้ชมสามารถชมรายการของเราได้นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนทาง MV5 นะขอรับขอบคุณ เอส เอ็ม เอส ทุกข้อความที่ส่งมาเป็นกำลังใจให้กับรายการของเราครับสำหรับคืนนี้ผมโอเลี้ยงก็และทีมงานขอกล่าวคำว่าราตรีวิทยวัฒน์อุ้ยราตรีสวัสดิ์ครับ
คนชื่อฉันธนา ที่เคยสบตากันเป็นประจำลายมือไม่ดีผมขอโทษทีเพราะความรู้ต่ำหากคำพูดใด ไม่ถูกหัวใจหรือไม่ชื่นช่ำขอจงยกโทษถ้อยคำที่ผมเพียงพรามบอกรักคุณมา หากผิดพลั้งไป อภัยเธอฉันธนา ผมคนบ้านป่าถ้อยวาจา ไม่หวานกินใจ